สวัสดีครับผมอยู่กับผมเพชรเสลดเป็ดนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรเสลดเป็ดทุกท่านเลยนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกด ไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีแก้นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่ ซื้อไมค์นะครับผมเป็นไมค์ไร้สายนะครับผมเป็นไมค์ wireless นะครับผมซื้อไปแล้วแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้กับ กล้องหลักนะครับผมโดยผมจะมีวิธีแก้นะครับผมซึ่งวิธีแก้ของผมไม่ได้มาสอนติดตั้ง OTG นะครับผม ซึ่งผมว่ามีครูหลายท่านแล้วที่สอนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับผมเกี่ยวกับการติดตั้ง OTG เนาะ ซึ่งของผมมันเป็นโทรศัพท์ซัมซุงนะครับผม การติดตั้ง OTG ติดต่อให้ติดตั้งไปแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมยังใช้ไม่ได้นะครับผมใช้ไม่ได้กับกล้องหลักนะครับผมกล้องมือถือนะ แล้วครูบางท่านก็ให้ดาวน์โหลดแอปชื่อว่าแอป Open Camera นะผมมาใช้นะผมแล้วก็ติดตั้งนะผมซึ่งผมก็ไม่ได้มาสอนในจุดนั้นนะผมเพราะว่าผมก็ดาวน์โหลดมาเหมือนกัน แล้วก็ลองติดตั้งดูเผื่อจะใช้ได้นะผมเผื่อจะมีความหวังนะแต่สุดท้ายแล้วก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะผมไม่รับเสียงเราไม่รับเข้าไมค์นะผม ก็คือรับผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวนะผมก็ถือว่าใช้ไม่ได้นะผมก็มาลองใช้วิธีของผมดู ก็คือให้ดาวน์โหลด แอป กล้องประทับเวลานะผมเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะผมเป็นแอปตัวนี้เลยกล้องประทับเวลาหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Time Stamp นะครับผมหรือว่า Time Stamp นะครับผม Camera and GPS นะครับผมตัวนี้เลย ลองดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิดใช้งานแล้วก็ใช้กับไมค์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้นะครับผมอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับผมก็ดาวน์โหลดมาใช้ดูนะครับผมแอปประทับเวลานะครับผมหรือ Time Stamp นะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง Time Stamp Camera นะครับผม and GPS นะครับผมลองโหลดแล้วก็เปิดใช้งานดูนะครับผมแล้วก็เชื่อมต่อกับไมค์ตัวนี้นะครับผมซึ่งผมไม่ได้มาสอนเกี่ยวกับการ เปิดโหมด OTG นะครับผมซึ่งผมเปิดไปแล้วอ่ะมันก็ไม่สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะเป็นโทรศัพท์ซัมซุง ครับผมถ้าเป็นพวก Realme เนาะเป็น Oppo อะไรอย่างนี้ก็ให้เราไปเปิดโหมด OTG ดูนะครับผมแล้วก็สามารถใช้ได้นะครับผมแต่ของผมใช้ก็คือ Samsung นะครับผมซึ่งมันเปิดไปแล้ว เข้าไปทำตามขั้นตอนแล้วมันก็ยังไม่รับเสียงจากไมค์นะครับผมก็ยังรับเสียงจาก โทรศัพท์ กล้องโทรศัพท์หลักเลยนะครับผมเนาะก็ลองไปใช้ดูครับผม สำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ